สวัสดีครับทุกคนมาพบกับ BoomTharis อีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นคลิปสุดท้ายประจำปี 2020 นะครับซึ่งปีนี้นี่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมากมายเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามานั่งคุยกันดีกว่านะครับว่าช่อง BoomTharis เนี่ยปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะครับเราเดินทางกันมาเป็นแบบไหนแล้วปีถัดไปเนี่ยทุกคนจะ expect content อะไรจากช่องนี้ได้บ้างสำหรับปีนี้นะครับทุกคนเหตุการณ์ที่คงจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะฮะที่ทุกคนแล้วก็ทั่วโลกนี้ได้รับผลกระทบก็คือโควิด -19 นั่นเองนะครับที่มันสร้างการเปลี่ยนแปลงในทุกๆอย่างนะฮะรวมถึงช่องของผมเองด้วยนะครับอย่างปกติที่ผ่านๆมาเนี่ยช่อง BoomTharis ก็จะเป็นช่องที่พาทุกคนออกไปข้างนอกเนอะไปเจอสถานที่ต่างๆพาไปรีวิวคอนโดไปรีวิวร้านอาหารอะไรพวกนี้แต่พอโควิดฮิตปุ๊บตั้งแต่ช่วงเดือน3นะครับเราก็ออกไปไหนไม่ได้เนอะเราทุกคนถูก force ให้อยู่บ้านช่วงนั้นมันก็เป็นช่วงที่ BoomTharis เกิดรายการใหม่ขึ้นมาที่หลายๆคนอาจจะเคยดูก็คือกินข้าวกับบูมนะครับหรือว่า BoomTharis Eat from Home นั่นเองรายการกินข้าวกับบูมเนี่ยแล้วมันเป็นรายการที่แบบผมแล้วก็ครอบครัวเนี่ยนั่งกินข้าวเป็นเพื่อนกับคนดูนะในระหว่างทางเราก็มีการทำอาหารกินกันเองในบ้านมีการรีวิวอาหารที่เขาส่งมาเป็นแบบอาหาร Delivery อะไรแบบนี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่สนุกมากอ้วนมากแล้วก็เหนื่อยมากนะฮะคือเราทำคลิปในรายการนี้ไปทั้งหมด 40 คลิปเลยนะฮะทุกคนในช่วงเวลาประมาณ 8 สัปดาห์คือประมาณ 5 วันต่อสัปดาห์เลยนะฮะซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยมากแต่ว่าสนุกมากแล้วผลตอบรับก็ดีมากๆนะครับเป็นช่วงที่ทำให้ช่องของเราเนี่ยได้ก้าวเข้าสู่ 1 ล้าน Subscriber นั่นเองนะฮะในช่วงเดือน 6 นะครับก็ต้องขอบคุณคนดูทุกคนมากๆเลยนะฮะที่แบบติดตามดูกันมาจนถึงตอนนี้นะครับการมาของโควิดก็ยังทำให้ร้านอาหารลื่นรถภัตตาคารของที่บ้านผมนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเราเสิร์ฟอาหารในร้านไม่ได้แล้วนะฮะในช่วงนั้นเราก็ต้องออก Product ที่เป็น Delivery นะครับออกบะจ่างมานะฮะซึ่งปกติไม่เคยทำขายเลยนะครับต้องมีการ struggle เปลี่ยนแปลงกันไปถัดมานะฮะในช่วงเดือน 6 นะครับเมืองก็เริ่มปลดล็อกดาวน์แล้วนะฮะทุกคนก็ออกมาใช้ชีวิตกันเริ่มจะปกติมากขึ้นนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ช่องผมเนี่ยมีรายการใหม่เกิดขึ้นมานะฮะนั่นก็คือไปเที่ยวกับบูมนะครับแล้วก็คลิปพวกรีวิวโรงแรมต่างๆนะครับซึ่งปีนี้ก็รีวิวไปทั้งหมด 11 แห่งด้วยกันนะครับทำคลิปไปรวมๆกันก็เกือบ 20 อันหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะฮะว่าคลิปคอนเทนต์โรงแรมต่างๆที่พวกเราทำกันไปเนี่ยคือทางโรงแรมเขาไม่ได้จ้างให้พวกผมไปทำคอนเทนต์นะฮะทุกคนแต่คือเขาสปอนเซอร์เป็นที่พักเฉยๆนะครับให้เราสามารถเข้าไปถ่ายทำอะไรต่างๆได้นะฮะแล้วก็ต้องบอกว่า ถ้าเกิดไม่มีโควิดเนี่ยจริงๆคอนเทนต์พวกนี้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับส่วนอีกรายการหนึ่งนะฮะที่เราทำคู่ขนานกันมานะครับตั้งแต่ช่วงเปิดเมืองก็คือรายการมาเพื่อจานนี้นะครับเป็นรายการแบบรีวิวร้านอาหารที่แบบเราจะชี้เป้าให้ว่าเฮ้ยไปร้านนี้ต้องสั่งอะไรนะฮะตอนนี้เราเพิ่งทำออกมาประมาณ7 episode เนอะแต่เดี๋ยวทุกคนน่าจะ expect ได้ว่าปีหน้าเนี่ยมันจะมีจำนวนตอนที่เพิ่มขึ้นแต่ว่าปีที่ผ่านมาเราก็อาจจะยังไม่ได้มีเวลาเท่าไหร่เดี๋ยวต้องโปรดติดตามกันต่อไปเนอะแล้วก็อีกการเปลี่ยนแปลงหนึ่งที่เกิดขึ้นกับช่อง BoomTharis นะครับในช่วงครึ่งปีหลังที่ผ่านมานะฮะก็คือการที่ผมเนี่ยเริ่มขยายทีมเพิ่มขึ้นนะครับบางคนอาจจะเห็นที่ผมแบบประกาศรับสมัครงานช่วงแบบเดือน6เดือน7เนอะบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว BoomTharis นี่มีคนช่วยเยอะมากเลยมีคนทำตั้งหลายคนเห็นตัวแสดงแบบหน้ากล้องเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างพี่บอมไอซ์แล้วก็พี่บีมเนี่ยก็คือเขาจะเป็นตัวแสดงมาอยู่ในคลิปเฉยๆแล้วก็อย่างน้องเจนเนี่ยก็คือเขาก็จะอาจจะดูแลหลังบ้านเรื่องบัญชีอะไรให้ผมแต่ว่าจริงๆคนที่ทำ production มีแค่ผมกับบ๊อบบี้2คนเท่านั้นเองแล้วที่เหลือก็จะเป็นทีมฟรีแลนซ์กันหมดนะครับที่ผ่านมาก็เป็น two man production กันมาตลอดนะครับจนเมื่อครึ่งปีหลังที่ผ่านมานี่เองนะฮะที่เราเพิ่งจะได้น้องชัดกับน้องภูเข้ามาเป็น2คนที่มาร่วมทีมนะครับทีม production เราก็ใหญ่ขึ้นรวมถึงมีสหหมูนะฮะที่มาช่วยเป็น manager ให้กับ Channel ด้วยนะครับซึ่งจากการที่ขยายทีมเนี่ยก็ทำให้แบบ productivity ของเราเพิ่มขึ้นมาก output เพิ่มขึ้นมากเลยนะครับปีที่แล้วผมทำคลิปไปทั้งหมด48 คลิปนะฮะอย่างปีนี้ทำไปรวมกันทั้งหมด121 คลิปเลยนะครับรวมคลิปนี้ด้วยต้องขอบคุณทีมงานแล้วก็ขอบคุณคนดูทุกคนมากๆที่แบบทำให้เราเดินมาถึงตรงนี้ได้นะครับส่วน3คลิปที่มีคนดูเยอะที่สุดประจำปีนี้นะฮะอันดับ3นี่คือวินเชลนาราธิวาสนะครับอันดับ2คือคลิปพาทัวร์ครัวกลางของ MK นะฮะซึ่งก็มีคนชอบเยอะมากๆและอันดับ1นะฮะจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะฮะก็คือพาทัวร์โรงเรียนนานาชาติ King's College นะครับผม ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไปข้างล่างแล้วกันเผื่อใครอยากจะไปดูแบบย้อนหลังนะครับสำหรับคอนเทนต์ปี 2021 นะครับสิ่งที่จะ expect ได้จาก Channel BoomTharis นะครับรีวิวร้านอาหารกับมาเพื่อจานนี้ก็คงจะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับโอมากาเสะมาแน่นอนนะฮะ <laughs> อย่างที่2ก็คือพวกคลิปรีวิวคอนโดรีวิวโรงแรมอะไรเงี้ยก็คงจะมีกันให้ดูกันต่อไปแหละแต่มันก็อาจจะขึ้นกับว่าเราไปพบเจอสถานที่อันไหนที่มันน่าสนใจเดี๋ยวก็จะเอามาเล่าต่อให้ทุกคนฟังซึ่งมันอาจจะขึ้นอยู่กับจังหวะและโอกาสด้วยนะครับแต่อีกอันนึงที่หลายๆคนน่าจะรอดูก็คือรายการใหม่ที่เราเพิ่งทำมาเมื่อเดือน12ที่ผ่านมานะครับก็คือรายการอยู่บ้านกับบูมนั่นเองนะครับปีหน้านี้ผมก็ตั้งใจว่าผมจะอยู่บ้านมากขึ้นนะครับแล้วก็จะทำรายการที่บ้านน่าจะเป็นหนึ่งในรายการหลักของช่องนี้นะฮะผมรู้สึกว่าผมชอบบรรยากาศของการที่ทุกคนมารวมตัวกันที่บ้านแบบนี้รู้สึกว่าบรรยากาศมันอบอุ่นดีนอกจากว่าเราจะสร้างคอนเทนต์ให้คนดูได้แล้วด้วยเนี่ยมันจริงๆอีกจุดประสงค์หนึ่งคือผมจะได้อยู่บ้านมากขึ้นใช้เวลาอยู่กับครอบครัวเพิ่มขึ้นนะครับรวมถึงว่าเวลาเราถ่ายคลิปด้วยกันมันเหมือนกับคนในครอบครัวหรือสมาชิกเนี่ยมันมีโก มีแบบเป็นงานกลุ่มที่ต้องทำร่วมกันมีจุดประสงค์เป้าหมายร่วมกันมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราสนิทกันมากขึ้นหลังจากที่แบบเราทำรายการแบบนี้ขึ้นมาแต่ว่าเราคงจะไม่ได้อยู่แค่เรื่องกินและเราอาจจะมีเรื่องอื่นๆมาให้ดูกันต่อเพิ่มขึ้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวอาจจะต้องติดตามชมเนอะอีกอย่างนึงที่น่าจะได้ดูกันในเร็วๆนี้และหวังว่าจะอยู่ภายในครึ่งปีแรกของปี 2021 นะครับก็คือตอนนี้ BoomTharis กำลังทำออฟฟิศใหม่อยู่ก็คาดว่าจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับออฟฟิศที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้มาให้ทุกคนได้ดูกันต่อก็เดี๋ยวทุกคนอาจจะต้องรอดูกันว่าออฟฟิศใหม่ของ BoomTharis นี่จะหน้าตาเป็นยังไงนะฮะแล้วในอนาคตถ้าออฟฟิศใหญ่ขึ้นก็แน่นอนว่าจะต้องมีพนักงานมากขึ้นเดี๋ยวเราอาจจะต้องมีการเปิดรับสมัครพนักงานรุ่นต่อไปของ BoomTharis นะฮะเหมือนเป็นโรงเรียนนะแบบมีรุ่น1รุ่น2อะไรอย่างเงี้ย ส่วนเป้าหมายของปีหน้านะฮะผมก็คิดไว้ว่าเราจะทำคลิปให้มันสม่ำเสมอประมาณนี้แหละ 2-3 คลิปต่อสัปดาห์ประมาณนี้นะฮะ maintain goal ให้ได้ประมาณนี้แหละ100 คลิปต่อปีซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นตัวเลขที่กำลังดีแล้วก็ยังไงก็ต้องฝากติดตาม Channel BoomTharis นะครับฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์ใน Facebook ด้วยนะครับรวมถึงว่าใครที่ยังไม่ได้ติดตามใน Instagram ก็เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างล่างนะฮะ Instagram @boomtharis นะครับคงจบแล้วนะครับสำหรับปี 2020 นะฮะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายเดี๋ยวพบกันใหม่ในปี 2021 นะฮะคิดว่าจะมีอะไรสนุกๆมาให้ทุกคนได้เจอกันอีก บ๊ายบาย แค่นี้